อยากสวยใสช่วงปีใหม่ต้องใส่ใจเลี่ยงอาหาร 5 อย่างนี้ วันนี้นะคะเกดเอาอาหารมาบอกกันเนื่องจากว่าช่วงปีใหม่นี้หนีไม่พ้นค่ะกับปาร์ตี้ใช่ไหมคะ งานเลี้ยงหรือว่าการสังสรรค์ต่างๆ ยิ่งตั้งแต่นับถอยหลังเลยตอนนี้วันที่ 15 เป็นต้นไป ไม่ว่าจะเลี้ยงบริษัท หรือว่างานเลี้ยงในหมู่เพื่อนฝูง หรือว่า ญาติญาติกันเพื่อนๆกันเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ใช่ว่ากินแค่วันสิ้นปีวันเดียวนะคะ ยาวค่ะงานนี้ยาวเลยจริงๆ และหลายคนเนี่ยก็เกิดปัญหาผิวในช่วงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิวฝ้าจุดด่างดำหมองคล้ำหรือในเรื่องของหุ่นนะคะ รูปร่างเปลี่ยนไปด้วยช่วงนี้จะทำอย่างไรดี วันนี้เราเลยเอาเคล็ดลับตรงนี้ค่ะมาฝากกันว่าอาหาร 5 อย่างนี้เลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะคะ หรือว่าถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ลดลงทานน้อยลงค่ะ จะได้ส่งผลดีต่อทั้งเรื่องของสุขภาพกาย เรื่องของสุขภาพผิว แล้วก็เรื่องของรูปร่างเราด้วยนะคะ กับอาหารอย่างแรกค่ะที่เราเอามาฝากก็คือของหวานของหวานนั้นเนี่ยเรารู้เลยว่าอุดมไปด้วยน้ำตาล น้ำตาลนะคะเป็นตัวร้ายเลยที่ทำให้ผิวของเราเสีย เพราะว่าในน้ำตาลเนี่ยจะมีตัวที่ไปทำลายคอลลาเจนทำให้ผิวของเราเกิดริ้วรอยได้ ถ้าเกิดกินของหวานมากเกินไป แล้วก็ยังทำให้ผิวของเราอักเสบ ใครที่มีสิวอยู่สิวมันก็ปะทุเยอะขึ้นมาได้ กลายเป็นสิวอักเสบได้ หรือใครที่มีปัญหาเรื่องของความหมองคล้ำ ฝ้าอยากอักเสบอยู่นะ ก็คือฝ้ามันก็จะเพิ่มขึ้นได้ มีบทวิจัยค่ะ บอกไว้เลยว่าในบทวิจัยนี้ปี 2007 อยู่ที่ออสเตรเลีย เขาบอกว่าคนที่กินน้ำตาลต่ำกว่า ก็คือปริมาณน้ำตาลในอาหารน้อยกว่าอีกคนนึงเนี่ย ให้สังเกตเลยว่าสิวในคนคนนั้นจะน้อยลงไปด้วย อันนี้เขาเทสกับคุณผู้ชายเลยนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชายเนี่ยมักมีปัญหาเรื่องของสิว บอกไว้เลยว่ากินของหวานน้อยลง สิวก็ลดลงด้วย ลองพิจารณาดูเลยกับอย่างแรก เลี่ยงได้เลี่ยง เลี่ยงไม่ได้ก็ลดน้อยลง เพราะว่าช่วงปีใหม่คุณเจอแน่นอน ขนมเค้ก ของหวานเบเกอรี่ต่างๆ น้ำหวานต่างๆ หรือแม้แต่คุกกี้นะคะ หรือว่าจะเป็นไอศครีม พวกนี้เลี่ยงได้หรือทานน้อยลงไปได้ก็ยิ่งดีค่ะ อย่างที่สองก็คือของเค็ม ของเค็มในที่นี้สิ่งที่มันคือตัวร้ายอยู่ในนั้นก็คือโซเดียมนั่นเอง โซเดียมจะทำให้ร่างกายเราเกิดอาการบวมน้ำ ตรงนี้เกดต้องบอกก่อนเลยนะ ใครที่มีทริปมี จัดกิจกรรมอยากจะไปเที่ยวในช่วงปีใหม่นี้ไปเที่ยวจากต่างจังหวัดบางทีแล้วไปเจออาหารเค็มๆไปเติมเรื่องของซอสเพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาซีอิ๊วหรือว่าเป็นซอสต่างๆที่มีโซเดียมมากๆอย่างเช่นซอสมะเขือเทศนะคะพวกซอสพวกนี้ส่งผลค่ะทำให้ตัวเรามันบวมน้ำขึ้นสังเกตเลยไปเนี่ยยังดูเล็กๆเรียวๆเพียวๆถ่ายรูปสวยๆอยู่แต่พอช่วงปีใหม่หยุดยาวๆกินยาวๆทำไมยิ่งถ่ายยิ่งฉุหน้ายิ่งอ้วนตัวยิ่งฉุยิ่งบวมก็เพราะโซเดียมก็คือสาเหตุนั่นเองทำให้ของตัวเราเนี่ยมันบวมน้ำเพราะร่างกายเราฉลาดนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราขาดน้ำเพราะโซเดียมมันจะดึงน้ำออกจากร่างกายทำให้เรารู้สึกว่า ร่างกายต้องผลิตน้ำขึ้นมากักเก็บก็จะทำให้เราดูตัวบวมแต่ในทางกลับกันกับผิวของเรา ที่เกดบอกว่ามันดึงน้ำออกไปผิวเราก็จะแห้งค่ะคนที่กินของเค็มมากๆกินโซเดียมมากๆผิวมันจะแห้ง และก็ดูแล้วไม่ชุ่มชื้นเกิดริ้วรอยได้อีกทางหนึ่งคือโซเดียมมันทำให้ผิวขาดน้ำข้างในผิวของเราก็คิดว่ามันขาดมันจึงพยายามผลิตน้ำมันออกมามากๆไขมันออกมามากๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไขมันไปอุดตันที่รูขุมขนก็จะเกิดผิวหรือว่าสิวอุดตันรูขุมขนอุดตันตามมาด้วยถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงทานเป็นอาหารที่รสจืดลงนะคะหรือว่าไม่จิ้มพวกซอสต่างๆเพื่อไม่ได้เป็นการเพิ่มโซเดียมให้กับร่างกายค่ะ ข้อที่3อาหารอย่างที่3ก็คืออาหารแปรรูปอาหารแปรรูปในที่นี้ยกตัวอย่างเช่นไส้กรอกแฮม หรือว่าจะเป็นในรูปของอาหารกระป๋องนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสิ่งเหล่านี้ขนมถุงก็ด้วยขนมถุงก๊อบแก๊บนะคะที่คุณหยิบมาทานในช่วงระหว่างช่วงปาร์ตี้พวกนี้ก็เช่นกันมันจะมีปริมาณโซเดียมค่อนข้างจะสูงและอาหารแปรรูปเนี่ยไม่ได้เกิดผลดีกับร่างกายคนที่กินอาหารแปรรูปไปเยอะๆเข้าแน่นอนก็ทำให้ผิวของเรามันแห้งลงผิวของเราเกิดริ้วรอยได้ดังนั้นถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะไม่เอาอาหารแปรรูปมากินในช่วงนี้หรือว่ากินก็ลดน้อยหรือว่านิดๆหน่อยๆกรุบกริบกริบกริบให้เป็นสีสันก็พออย่างที่4ค่ะก็คือกาแฟ กาแฟเขาบอกเลยว่าทำให้ผิวของเรามันแห้งลงเพราะว่ากาแฟมันจะดึงน้ำออกจากร่างกายแต่ข้อแก้ไขมีนะคะถ้าใครติดกาแฟเลี่ยงไม่ได้หรือว่าในช่วงที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดเจอร้านกาแฟสวยๆเจอร้าน coffee shop แบบโอ้โหสวยๆนะคะมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่อยากจะเข้าไปนั่งกับบรรยากาศนั้นไปถ่ายรูปไม่สั่งกาแฟก็ยังไงล่ะเพราะว่าไปนั่งเฉยๆก็ไม่ได้นะคะพอไปสั่งกาแฟมา สิ่งที่เรารู้เลยเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงน้ำตาลค่ะไม่ต้องใส่น้ำตาลหรือถ้าเราอยากมีรสหวานก็ให้พกหญ้าหวานเกดเองก็มีนะเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับน้ำตาลก็คือจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติก็ใส่แทนน้ำตาลไปได้ข้อนี้ก็จะเลี่ยงได้และข้อเลี่ยงอีกข้อหนึ่งก็คือการที่เราดื่มกาแฟเข้าไปเราต้องรู้ว่าดื่มมากเกินไปก็เกิดโทษแต่ถ้าเกิดไม่มากเกินไปแต่เรารู้ว่าเขาดึงน้ำออกจากร่างกายสิ่งที่จะชดเชยได้ก็คือการดื่มน้ำสะอาดนะคะเข้าไปเพิ่มเพื่อชดเชยกาแฟที่เรากินเข้าไปค่ะ และถ้าอีกอย่างหนึ่งคุณเข้าร้านกาแฟเกือบทั้งวันเพราะว่าบางคนเนี่ยเก็บสถิติไปสถานที่เที่ยวเนี่ยมันสวยอย่างขึ้นดอยสถานที่สวยๆเพียบร้านกาแฟสวยๆก็เพียบอีกเช่นกันการจะกินกาแฟวันหนึ่ง 3-4 แก้วคือมันเยอะเกินไปก็เลี่ยงค่ะอาจจะเป็นกาแฟบ่ายก็เป็นโกโก้ก็ได้แต่ว่าไม่ใส่น้ำตาลหรือว่าใส่เป็นหญ้าหวานหรืออาจจะเลี่ยงเป็นชานะคะก็จะช่วยได้เช่นกันค่ะ ต่อไปถัดมานะคะตัวสุดท้ายที่ทำให้ผิวของเราเสียนั่นก็คือแอลกอฮอล์นั่นเอง ช่วงปาร์ตี้หลายคนก็อาจจะเลี่ยงไม่ได้แต่ทำอย่างไรดีล่ะแอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นสารอนุมูลอิสระคุณกินไปเยอะๆดื่มเข้าไปเยอะๆก็ทำให้ผิวเนี่ยเกิดริ้วรอยได้หมองคล้ำได้แต่สิ่งที่จะเลี่ยงนะคะก็อาจจะเป็นน้ำผสมโซดาเนอะหรือว่าจะเป็นกลิ่นพวกผลไม้แล้วก็มีโซดานิดนึงที่ไม่มีน้ำตาลหรือถ้าเลี่ยงไม่ได้จิบเล็กๆน้อยๆแล้วก็ดื่มน้ำไปชดเชยเพราะว่าพวกแอลกอฮอล์มันจะดึงน้ำออกจากร่างกายเกิดปัญหาผิวแห้งอีกเช่นกันค่ะทีนี้พอเรารู้แล้ว5อย่างนี้ที่เราควรเลี่ยงก็เลี่ยงเรียบร้อยและก็มาเสริมเพราะว่าช่วงปาร์ตี้ช่วงไปเที่ยวอาจจะนอนพักผ่อนน้อยทำให้ผิวเนี่ยอ่อนระโหยโรยแรงโทรมได้หมองคล้ำได้ฝ้ากระขึ้นมาได้ก็อย่าลืมนะคะเลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์เช่นวิตามินซีจากพวกผักผลไม้หรือว่าผลไม้รสเปรี้ยวพวกนี้ก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยสดใสขึ้นช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายจะได้ไม่เป็นหวัดด้วยนอนน้อยบางทีก็เป็นหวัดได้นะคะหรืออาจจะเปลี่ยนมาเป็นดูอาหารประเภทโปรตีนโปรตีนเนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือช่วงที่เราดูแลร่างกายเราเนี่ยถ้ากินโปรตีนในช่วงเช้าไม่ว่าจะเป็นนมเนื้อสัตว์ไข่ไก่หรือว่าจะเป็นถั่วต่างๆก็จะทำให้ผิวเราไม่โทรมค่ะร่างกายเราไม่ทรุดโทรมมีพลังแล้วก็ยังทำให้คนที่ไดเอทนะคะกำลังลดน้ำหนักผิวไม่หย่อนคล้อยไม่ย้วยด้วยอันนี้ก็เป็นข้อสำคัญเหมือนกันว่าจะได้เลือกทานในช่วงปีใหม่นี้และอย่าลืมนะคะน้ำสะอาดน้ำดื่มคุณก็ต้องอย่าลืมเพราะว่าน้ำดื่มเนี่ยช่วยดีท็อกซ์ของเสียออกจากร่างกายแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยมันชุ่มชื้นขึ้นเปล่งปลั่งขึ้น และถ้าเกิดนอนพักผ่อนไม่พอในช่วงปีใหม่ ก็อย่าลืมว่าถ้ามีวันหยุดเพิ่มเติมหรือว่าไปเที่ยวไม่ได้เต็มแม็กซ์ขนาดนั้น มีวันพักผ่อนเพิ่ม ก็นอนพักผ่อนเพื่อชดเชยนะคะ วันทำงานวันแรกของปีคุณจะได้สดใสปิ๊งปรังแล้วก็สวยใส ร่างกายไม่โทรมร่างกายไม่อ้วน แล้วก็ผิวสวยด้วยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะสำหรับใครที่ถามเข้ามาอยากจะได้ชุดดูแลฝ้าที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ดูแลผิวดีๆ ฟื้นฟูผิวในช่วงปีใหม่นี้ จะได้พกไปเที่ยวได้หรือว่าใครอยู่บ้านก็ดูแลทำทรีทเมนต์ดูแลผิวตัวเองในช่วงปีใหม่นี้ได้ กับ 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนที่เราอยากแนะนำด้วยใจค่ะ รีวิวลูกค้าเยอะมากๆ เนื่องจากลูกค้าเราเนี่ยก็จะมีทั้งแพ้สารมาด้วย หรือคนที่มีปัญหาผิวอย่างหนักเลยนะคะ เรื่องของทั้งฝ้ากระจุดด่างดำ 3 ชิ้นนี้ 3 ขั้นตอนเกดภูมิใจนำเสนอเลยกับตัวแรกค่ะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้มี 10 สารสกัดพรีเมียมที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำเอาอยู่โดยที่เขาไม่กัดลอกนะคะ ไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีไฮโดรควิโนน ไม่มีสารแรงกัดลอกใครที่ถามเข้ามาเนี่ยมั่นใจได้ คนที่แพ้สารมาเคยมีปัญหาผิวหน้าพอพอกผิวแล้วเขาบอกว่าไม่รู้จะใช้อะไรเลยเพราะกลัวมากๆกลัวจะแพ้เราแนะนำตัวนี้ไปเขาก็บอกว่า ต้องบอกเลยว่าเกือบทุกคนที่ใช้ต้องบอกว่าแทบทุกคนเลยนะเอาไปยังไม่เจอใครแพ้เลยต้องบอกเลยว่าตัวนี้ทำให้ผิวเขาชุ่มชื้นขึ้นจากผิวที่กันกร้านแพ้สารมาก็ดีขึ้นด้วย ใบหน้ากระจ่างใสขึ้นฝ้าก็ดูจางลงและหน้าดูสดใสมีหลายๆคนเนี่ยเข้ามาทักเพราะว่าใช้แล้วเนี่ยผิวมันดู โอ้ต้องบอกว่ามันนุ่มๆอ่ะนุ่มๆชุ่มแล้วก็อิ่มน้ำเปล่งปลั่งขึ้นจากคนที่มีปัญหาฝ้าเขาจะแห้งเขาจะกล้านหรือว่ามีฝ้าเป็นปื้นนะคะตัวนี้ก็จะช่วยเติมน้ำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นอิ่มน้ำขึ้นเปล่งปลั่งขึ้นแล้วก็ช่วยยกกระชับลดริ้วรอยด้วยและในส่วนของอาการที่แสบแดงแสบกล้านออกแดดแล้วรู้สึกว่าแสบๆตัวเซรั่มตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูด้วยค่ะผิวจะไม่แสบแดงวิธีใช้ง่ายๆนะคะเช้าเย็นเช้าก็คือทาเซรั่มบางๆทั่วใบหน้าตามด้วยกันแดดส่วนตอนเย็นเกดย้ำนิดนึงขอให้ใช้ cleansing เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝุ่นเยอะฝุ่น PM 2.5 ก็เยอะด้วยและหลายคนก็คือมีการเมคอัพนะคะทาเมคอัพที่ใบหน้าหา cleansing มาใช้อาจจะเป็น micellar water ที่ไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์หรือว่าจะเป็น cleansing milk ก็ได้เช็ดทำความสะอาดผิวหน้ารอบแรกให้มันสะอาด เช็ดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อย ผิวสะอาดแล้วก็ทาเซรั่มก่อนนอน ทั่วใบหน้ารอบแรก รอบ 2 ให้ทาซ้ำจุดที่เรามีฝ้ามีกระค่ะ มีตรงไหนให้แต้มเพิ่มนะคะ ฝ้ากระจะได้ลดลง และส่วนใครที่ไปลุยแดด ก็คือไปเที่ยวไม่ว่าจะโดนแดดอย่างกลางแจ้งเลยในช่วงปีใหม่นี้ ไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปโดนลมพัด ไปโดนรู้สึกว่าแดงก้านเลย เซรั่มตัวนี้ทาทั่วไปหน้าให้มันชุ่มๆได้เลยนะคะ เพื่อให้ฟื้นฟูผิวระยะแบบรวดเร็วในช่วงที่คุณไปโดนแดดมา ถัดมาค่ะ กันแดดต้องมีเลย เพราะว่าใครไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าออกไปเผชิญแดด แม้แต่อยู่ในบ้านก็ยังต้องใช้นะคะ กับ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกๆที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณทากันแดดถูกต้อง อันนี้ต้องเป็นเกราะคุ้มกันที่ยอดเยี่ยมมากๆ ก็คือทาให้ได้ 2 ข้อนิ้วในตอนเช้า และทาซ้ำระหว่างวันทุก 2-3 ชั่วโมง อันนี้คือความจำเป็นเลย ถ้าใครไปเที่ยวต้องพกติดตัวเลยนะคะ หรือว่าใครเนี่ยไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านก็ยังต้องทา เพราะว่าในบ้านเรายังเจอแสง UV ค่ะ เรื่องของแสงจากจอมือถือ แสงไฟนีออนต่างๆ อย่าละเลยนะคะ พอเปิดปีใหม่มาผิวเราจะได้สวย ถ้าใครอยู่บ้านไม่ได้ไปเที่ยวไหน แต่เราไม่ได้ใส่ใจผิว เปิดมาปีใหม่ศักราชใหม่ เดี๋ยวจะแบบหมองคล้ำก็สู้เพื่อนไม่ได้ ต้องบอกเลยเคล็ดลับอยู่ที่กันแดดค่ะ คุณทาให้ถูกวิธี แล้วก็อย่าลืมทาซ้ำระหว่างวัน พิเศษด้วยตัวนี้นะคะ BB กันแดด KETHY เป็น 4 in 1 ก็คือเป็นทั้งบำรุง กันแดด 50 เท่า makeup base หน้าใส และรองพื้นเกรดพรีเมียมค่ะ คุณไม่ต้องเสียเวลาเลือกสีรองพื้นอีกแล้ว บางทีเทียบสีกันจนงง ไม่รู้ว่าจะใช้สีไหนก็จบเลยด้วยหลอดนี้นะคะ เพราะเขาเข้าได้ทุกสีผิว และตัวสุดท้ายค่ะ ล้างหน้าได้ดี ไม่แห้งตึง ก็คือจะไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ซัลเฟตในที่นี้คือ SLS SLES ที่ใครๆเขาให้เลี่ยงกันนะคะ เพราะคือสารที่ก่อให้เกิดผิวระคายเคือง ตัวสบู่สมุนไพรนี้จะมีว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย ให้ feeling หน้านุ่มชุ่มชื้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ กับชุดนี้เซตนี้นะคะ ในราคาพิเศษเพียง 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษาKETHYนะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ลืมนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีคำถามต้องการสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องปัญหาผิว หรือว่าการดูแลสุขภาพผิวนะคะ สามารถถามเข้ามาที่คอมเมนต์ที่ YouTube หรือว่าติดต่อที่ Line ID pockate ก็ได้ตรงข้างล่างนี้นะคะ หรือว่าเข้าไปที่ Facebook เพจ KETHY เคล็ดลับความสวยเนียนใสโดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมก็ได้เช่นกันค่ะ ก็มีรีวิวผู้ใช้จริงมากมายรวมถึงเคล็ดลับต่างๆที่เราอยู่ในเพจนะคะ เพื่อให้ทุกคนดูแลผิวอย่างถูกวิธีสวยใสเป็นนานๆค่ะ ใครที่ดูคลิปแล้วชอบนะคะ อย่าลืมกดด้วย Subscribe ให้หน่อยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ